ครับ
ที่จะจับเลข
อันนี้พ่อบอกเลยบอกบอก เอฟ ซี เลยเด้อ
ครับ
กล้าการันตีได้เลยเลขเลขสองสูตรเนี่ย
ครับผม
บ่มีหลุด จังได๋ก็ติดมาจนได้บ่มีหลุดจักสูตร
ครับพ่อ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินก่อมาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องเนาะ ป้ายป้ายย่างไงเด้อครับผมครับสวนน้ำเชียร์เนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ก็จีพาพี่พาน้องไป ตามต่อของเซียนบันดุงเด้อครับพี่น้อง สมกับ อาจารย์สมกับพ่อเพิ่นเว้าอีหลีครับผมเลขเพิ่นเลขตั้งหลักเพิ่นนี่ มาอีหลีเด้อครับผม ครับ งวดบ่หันเพิ่นจับให้มี เพิ่นจับบ่เข้านะพี่น้องแต่ว่าเลขเด่นเลขตั้งหลักเพิ่นนี่เพิ่นเอาศูนย์มาแล้วเด้อครับผมศูนย์กับเก้าครับ เลขในหันนี่งามอยู่เด้อครับผมเลขตั้งหลักพอ จังไดก็สิ ตามให้พี่ให้น้องครับผม จับเบิ่ง เลขตั้งหลักพอนี่เด้อครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขของพอเซียนบันดุงก็ได้มาแล้วเด้อครับผมก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขของพอก็ขออ่าขอบพระคุณพอเด้อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อเซียนบันดุงครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีปีใหม่เด้อครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ
ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับผม
โอ้ย อยากได้ยินคำนี้ละน้ำเชียเอ้ย
<laughs> ครับผม
มันนั่งจับผิดซื่อ
โอ
พ่อหวัดดีค้่ะ
ครับ
ๆสวัสดีครับ
ค่ะ พ่อ พ่อขึ้นเวทีคือพาพี่น้องตกห่านจั่งซั้นพ่อ
โอ้ย
<laughs>
มันบ่แม่นแต่เฮาแต่เฮาเผลอเลขเจ้าของไปไง มันมันเป็นมุ่งเด่นแต่ศูนย์เกินไป
ค่ะ
ครับ
แต่มันศูนย์ก็เข้าอยู่เนาะพ่อ
เลขเฮาก็บ่หลุดเดะ
บ่บ่หลุด
เลขเฮามันก็บ่หลุด แต่ว่ามันนั่งจับจับตัวเน้นมาใส่น่ะนะ
เลขตั้งหลัก ครับ
อืม
ที่จริงมันเข้าบนล่างเลยล่ะ ก็เคยบอกน้ำเชี่ยอยู่ว่าตั้งแต่คลิปแรกเนาะ
แม่นอยู่ครับ ครับผม
ถ้าตัวชนมันบ่มาเนี่ย ที่เหลือมันจะไขว้กันออกเห็นบ่
ครับ
มันก็มาจังซั่นอีหลีเลย
สามหก
เสียดายแต่ว่าเฮาไปเน้น
หกแปดมีหมดครับผม
มีหมดทั้งหลักร้อย
โอ้แม่นหมดพวก ศูนย์หกแปด สามหกมีหมดเลยครับผมเลขของพอเซียนบันดุงเด้อพี่น้อง
แม่นครับ สูตรที่หนึ่งอ่ะ มันเด่นน่ะศูนย์นั่นน่ะบัดมันมีสามแปดเก้าศูนย์นั่นบ่
ครับ ครับผม
สูตรที่สองมันหกเจ็ดเก้าศูนย์
ครับ
บาดนี้ มันไปมันเอาหกไปไปไขว้กับสูตรที่หนึ่งทั้งสองตัวเลยเห็นบ่
ใช้ตำหุ่ง
ครับ
อ่าเก้าก็บอกว่ามันสูตรทั้งดับทั้งเด่นก็ยังว่ามันบ่บ่บ่ชัวร์ปานใด
คือเอาว่าเอามากิน
ครับผม
เอา
อัน
ฝากขอโทษ เอฟ ซี วันนี้เด้อ
โอ้ ครับพ่อแต่ว่างวดว่าหันพอ
ส่งเอามา
เน้นศูนย์นี่ก็ถือว่า
มึงสิออกไปหน้าอยู่บ่
เข้าอยู่เด้พ่อ
เข้าอยู่คันแม่นว่าวิ่งมันก็บ่พลาดดอก
พอจับออกมาถึกเด้ สำหรับสายเลขวิ่งเลขเด่นกับมาอยู่เด้พ่อ
อ่าแต่ว่า
สำหรับ
ปีกายเนี่ยปีหกสี่เนี่ยเนาะมันเริ่มเข้าตั้งแต่สิบเจ็ดมกราเนี่ยล่ะมันเข้าไปเลย
ครับ ครับ ครับพ่อ
ปีนี้มันสิเข้าคือจั่งปีกายบ่
ครับ
เคยเข้าเคยหลุดแต่ว่าความเชื่อมั่นเชื่อถือได้มันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับพ่อ
อ่ามันเข้าหลายก็หลุดนะนะหลุดก็คือหมายความว่าหลุดคือหมายความว่าเราจับคู่มาชนกันเนี่ยมันบ่ประกบคู่นะ
ครับพ่อ ครับพ่อ แต่ว่าเลขตั้งหลักนี่บ่มีพลาด
แต่ว่าให้ เลขบ่มีพลาด
ครับ
ปีกายก็ทั้งปี
สมกับพ่อว่าเลยถ้าว่าซื้อเลขบ่ติดเลขตั้งหลักคือว่าเลขในนี่เนี่ยคือว่าบ่ถูกเนาะพ่อเนาะ
อ่า แม่น
แม่นอีหลีครับผม
แต่เมื่อกี้นี่นะเว้าก็เว้าบ่น่าไปไปไปปล่อยหกออกเขาวงสุดท้ายเนี่ยว่าเพื่อคือปล่อยหกนั่นนะ
ครับ
ปล่อยหกหลุดเองในคันจับหกมาปั๊บมันติดบนรางเลยของเรานะ
โอ้ยแม่นอยู่พ่อ
มันติดบนรางเลย
เอาดีๆเด้อพ่องวดนี้ครับผม
เพราะว่าเราเน้น สูตรสูตรที่หนึ่งเอาเอาเลขตั้งหลักไปเลขกัน
เลขตั้งหลัก
ชุดหนึ่งชุดสองนั่นล่ะ
ครับผมสูตรหนึ่งครับผม
หกหกหนึ่งสองสาม
หกหนึ่งสองสาม
อ่า
ครับพ่อ
สูตรสอง
สูตรสอง
เก้าศูนย์สองสาม
เก้าศูนย์สองสาม
อ่า
อืม
บัดนี้สองกับสามมันชน
สองกับสามชนครับผม
แต่ว่า เอ่อสองนี่มันไปชนดับคือเก่าหันเด้อ
อันนี้ก็พ่อ
สองนี่มันไปชนดับคือคือกันกับเก่าหันเก่าก็ไปชนดับเมื่อกี้นี่มามา
อ๋อ
มันมันเลยกลายมาเป็นเด่นสาม
ก็คือ กลายเป็นเด่นสามนี่แหละตัวอันตรายว่างหันพ่อก็ว่าเก้าดับ
อ่า
เด่นศูนย์ขึ้นมาเลยครับพี่น้อง
แม่น อ่า
นี่ละพี่น้องเบิ้งเด้อเบิ้งดีๆเด้อครับเลขสามนี่ อัน
บัดที่นี่เลขอยู่ในสอบ
อันนี้บนเนาะพ่อเนาะ โอ้อันนี้บนราง
ทั้งบนล่างบนล่างเลยเลขพ่อบ่มีบ่มีแต่บน
บนรางเด้อครับพี่น้องครับ ครับผม
ถ้ามันเป็นบนล่างน่ะก็คือก็คือเฮาเลขเฮ็ดออกมานี่มันมันติดทั้งบนล่างคือเมื่อกี้มันก็เข้าบนล่างเอาเลขสูตรหนึ่งสูตรสองประกอบกันมันมันสิสับกันจังซี่นะ
ครับผม ครับพ่อ
มันมันแยกบนแยกล่างบ่ได้คือมัน
แม่นพ่อบ่มีปัญหาพ่อนี่ ถือว่า
อืม
โอเคแล้วพ่อเลขตั้งหลักพ่อ
ขอขอแต่ว่าให้มันขอแต่ว่าให้มันติดเลขเฮาก็พอนะ
แม่นอยู่ครับผม
มาบนมาล่างมันก็เป็นเงินคือกันว่าแต่มันมา
แม่นครับครับ ว่าแต่นี่แหละสูตรนี้บ่ผ่านนี่โอ้ยเต็มเต็มเลยว่าหัน
บ่พลาด อันนี้บ่ยอมรับเลยว่าบ่พลาดกล้าการันตีได้เลย
ครับ
สมมุติว่าอ่าคือจังคือจัง พ่อบอกว่าแต่ที่แรกเนาะเลขบ่มานำกันน่ะเห็นบ่มันก็บ่มาเด้
ครับ ครับพ่อ
เจ็ดกับสองบ่มาสิบจังซี่มันก็บ่มาเห็นบ่มันก็เตอๆมันเลยก็เลยบ่มาเลยนะ
ครับ ถ้าฟังในคลิปเนาะพ่อเนาะ จะเห็นเลยว่าพ่อบอกได้ไปเนี่ย
อ่า
อัน
ครับ
จับคู่เลยครับผมบาดนี้
เอาจับคู่ให้
ครับพ่อ
บ่หลายดอกงวดนี้มีเท่านี้ล่ะคันแม่น นั่นก็รอฟันโค้งสุดท้ายอีกเท่านั้นล่ะ
แม่นครับ พ่อก็บวกลบคูณหารหรือว่ามีหยังจั่งใดครับ
เพราะว่า คือปล่อย อ่า ปล่อยไปให้เขาเจ้าพิจารณาเอาตัวใดเพิ่นมักเพิ่นก็เน้นเอาตัวใดเพิ่นบ่มักก็ปล่อยผ่าน
ครับ แม่นอยู่พ่อ
ครับเป็นแนวทางเป็นแนวทางทุกคนก็ให้เป็นแนวทางมาตลอด
ครับเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับ
ความเชื่อถือมันสิอยู่ได้ตรงที่ว่าเลขติดกับเลขวิ่งของเขาแต่ละท่านเนี่ยเพิ่นบ่หลุดอะนั่นล่ะคือ ของเฮาบ่หลุดของเพิ่นบ่หลุดก็จับใส่กันได้คือกัน
นั่นแหละพ่อ ส่วนมากในเซียนของเก่ามาเชียร์ตามมากอะส่วนมากพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นจะเอาเลขเด่นเนี่ยพ่อไปประกบกันลางเทื่อเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภครับผม
ครับ ครับ ครับแม่นครับ
เพิ่นเห็นเลขตั้งหลักพ่อเพิ่นก็จะมีอ่าแนวความคิดมีไอเดียครับผม
อา ครับ
ที่จะจับเลข
อันนี้พ่อบอกเลยบอกบอก เอฟ ซี เลยเด้อ
ครับ
กล้าการันตีได้เลยเลขเลขสองสูตรเนี่ย
ครับผม
บ่มีหลุด จั่งใดก็ติดมาจนได้บ่มีหลุดจักสูตร
ครับพ่อ
ครับ
จับคู่
เอาเอาเลขประกบคู่
ครับพ่อ
สามเก้าเก้าสาม
สามเก้าเก้าสาม
สามแปดแปดสาม
ครับ สามแปดแปดสามนอกกรอบบ่ครับพ่อนี่แปดนี่
แปดแปดเป็นเลขนอก
อ๋อเลขนอก
แต่ มันก็โชว์คือเพื่อมันสามารถเอาเลขนอกมาประกอบกับเลขในได้นะ
อ่าครับผมโอเค
เอาง่ายๆคือคือคือ
คือเด่นเด่นสามมาแล้วครับผม
แม่นเลขที่ประกบได้ไว้นี่มันมันจะบ่หนีจากเลขสูตรหนึ่งสูตรสองของเราเด้
โอ้ครับผม
มันจะต้องติดเลขสูตรของเราอยู่ในนี่ตัวใดตัวหนึ่งหั้นนะ
ครับบางทีก็คือจับคู่กันเหมือนงวดว่าหันเนาะพ่อเนาะ ในในกลุ่มนี้เลย
แม่นแม่น อ่า
ครับ
ปานนี้เนี่ยตัวนี้ตัวที่เราเน้นใส่เมื่อกี้เนี่ยสี่เก้าเนี่ย เมื่อกี้สามแปด
อีกบ่ครับ อ่าสี่เก้า
แม่นสามแปดแปดสามแล้วสี่เก้า
ครับครับสี่เก้าที่งวดว่าหันครับผม
ครับตัวนี้บ่ต้องกลับเด้อ
ครับผม
หกเก้า
หกเก้า
อ่า หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อ่า
ครับพ่อ
มีมีหนึ่งสองสามสี่แปดคู่เท่านี้ล่ะ
หนึ่ง โอ้ครับผม สุดยอดเลยพ่อบาดนี้ถ้าพี่น้อง
ผู้ใด
ครับ
ผู้ใดมักสาม อ่าให้เพิ่นเน้นไปที่สามเก้าเก้าสามเด้อน้ำเชียร์เด้อ
ครับ ถ้าชอบสามให้เน้นไปที่
แม่น
สามเก้าเก้าสามครับผม
สามเก้าเก้าสาม ถ้าชอบเก้า
ถ้าชอบเก้า
พ่อ พ่ออยากให้ไปเน้นที่สี่เก้า
เน้นที่
หรือหกหรือหกเก้าเนี่ยเนี่ย
สี่เก้า หรือหกเก้า
เก้ามันจะมีอยู่นี่สี่คู่
ครับพ่อ
ถ้าผู้ใดมักหนึ่งของพ่อนี่ประกบได้มีหนึ่งสี่สี่หนึ่งตัวเดียวคู่เดียว
ครับผม เป็นไปได้แค่นี้เด้อครับผมสำหรับแนวทางพ่อ
ครับสามหลักร้อย
สามพ่อให้สามหลักร้อยมาครับผม
บ่บ่สาสามตัวนี่มีหลักร้อยเอาศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หกเก้าเด้อน้ำเชื่อ
เดี๋ยวเด้อครับพ่อหลักร้อย
ศูนย์
ศูนย์หลักร้อยเป็นศูนย์เด้อครับผม
ครับศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้า
ครับผม ศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้านี่ครับแนวทางเลขบน
ศูนย์หก ศูนย์หกเก้ามีสามคู่นี่แหละ
ศูนย์หกเก้าครับผม เอาพ่อ
ลองเบิ่งเดี๋ยวมือเวลาใกล้ๆจักหน่อยน้ำเชื่อจังตัวมาใหม่เดี๋ยวสิได้เน้นตามตาเน้นมันโปะ
ครับ
ถ้าเขาเรียกประกบคู่นี่คันจับตัวหนึ่งมันหลุดแล้วมันเข้าแล้วเด้
ครับพ่อ แต่ว่าแถวเดียวกันมานำกันบ่พ่อ
มาได้เลขอยู่ได้แรงมากผสมกันได้เลยผสมกันออกได้ก็เลยได้เนี่ยเลข
ตามสูตรพ่อ อ๋อ ครับ
เลขสองสูตรเนี่ย
แล้วไอ้ลูกถามมันนั่นเด้อบัดนี้ อันเจ็ดนี่เลื่อนล่างบ่พอหรือว่ามันจั่งใดนี่
ว่า เจ็ดบ่
ครับ เจ็ดของสูตรพ่อเด้
เจ็ดนี่
ตามสูตรพ่อนี่มันยังมันมาได้บ่
ตามสูตรบ่ ขันมากก็เอาใส่ซุมนี้
อ๋อ ครับผม
นี่เอาใส่สองสูตรนี่ถ้าบ่มีถ้าบ่ติดสองสูตรนี่ซื้อไปใส่เจ็ดกับหยังก็บ่ไป
อ๋อ คือว่าพอยกเลขเด่นมานี่
มันจะมี
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มีเด่นอีกตัวหนึ่งมา สามารถจับใส่เลขของพ่อได้ครับผม
แม่น แม่นสมมุติว่าเลขนอกเนาะน้ำเชื่อเนาะศูนย์หนึ่งสี่มันสิมีสี่
ครับผม อ่า ใช่ครับผม
มีห้ามีเจ็ดมีแปดมันว่าน้ำเชื่อ
ครับ ครับ
ซุมนี้บ่ออกใส่กันนี่สี่ห้าเจ็ดแปดนะ
อ๋อ
บ่ออกใส่กันเลยของพ่อนี่สูตรของพ่อนี่แม่นซื้อจังไดก็บ่
สี่ห้าเจ็ดแปด ที่ลอกนอกเหนือจากนี้
แม่น
ไม่ออก
ตอนนี้
ด้วยกัน
ถ้าสี่มาจะต้องเอามาใส่หกหนึ่งสองสามเก้าศูนย์สองสาม
ครับหก
ถ้าหามากก็มาใส่นี่มาใส่สองสูตรนี่เจ็ดมากก็มาใส่สองสูตรนี่แปดมากก็ต้องใส่สองสูตรนี่
อืม ครับ เลข เลขนอก เลขนอกสูตรพ่อนี่ก็คือเลข เลขดับคูไปเลยเนาะพ่อเนาะ ถ้าจะบอกกันแล้ว
แม่นกลับเลยบ่ไปนำกัน
สี่ห้าเจ็ดเก้า เลขที่เหลือใน ใน ในอัน
สี่ห้าเจ็ดแปดสี่ห้าเจ็ดแปด
สี่ห้าเจ็ดแปด เลขที่เหลือใน
แม่น
อันเลขสูตรพ่อนี่คือเลขดับ ดับเดียว เอาดับคู่ไปในตัวได้ครับผม มาได้ตัวเดียวครับผม จับคู่กันบ่ได้ครับ
แม่นแม่น
ครับพี่น้อง
มันมันที่บ่มานำกันนี่มันก็มีหลายสูตรอยู่
ครับ
จังหนึ่งห้าแปดงวดสิมานี่มันออกวันจันทร์แม่นบ่
ครับพ่อ
หนึ่งห้าแปดนี่ก็บ่ไปนำกัน
หนึ่งห้าแปด ไม่ออกด้วยกัน
แม่นปีหนึ่งกับ
โอ้ขอบพระคุณพ่อหลายๆครับ
ถ้าพลาดก็คือเสียเดียว อันนี้อีกอีกสูตรหนึ่งนะ
ครับผม
อันนี้ แล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่งที่มันบ่ไปนำกันอีก
ครับ
หนึ่งห้าเก้า
หนึ่ง
สามตัวนี้ก็บ่โยงใส่กัน
ห้า เก้า
แต่มากับแยกกันมาบนล่างจังซี่นะ
โอ้ได้ได้ของได้ของแถมก็คือเลขดับพร้อมเด้อครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเนาะพ่อเนาะครับ
ครับครับ
ตามสถิติของพ่อเด้อครับผมกับบ่ค่อยพลาดเด้อครับสำหรับเลข
ครับ
บ่ออกด้วยกัน
ถ้า ถ้าถ้าเฮารู้จักว่าเลขตัวใดมันบ่มานำกันได้แล้วปั๊บนี่เฮาก็สามารถที่ฟันธงใกล้ได้ได้ตัวเด่นน้อยๆลงจังซี่นะ
แม่นพ่อ ตีวงแคบเข้าไปอีกครับผมแม่นอยู่
แม่น
พ่อ
แต่ว่าการันตีได้อย่างเดียวก็คือเนี่ยสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ย
ต้องมี
ไม่หลุด
ครับผมไม่หลุด
ครับ
งวดวังหันมีฮอดสามตัวสองตัวบนรางเลยครับพี่น้อง
มีหมดแหละ
ครับ
เพราะว่าเจ้าของไปเน้นใส่ศูนย์ไง
ครับ
ถ้าศูนย์มาหน่วยกับสิบนี่จังได้กระโปง
ศูนย์มันไปหลักร้อยเนาะพ่อเนาะ
มันไปหน่วย แม่นเห็นบ่สามถ้าถ้าสามแต่มันศูนย์อดน้อยมันจะเป็นสามศูนย์ศูนย์สามมันเป็นสามหก
งวดนี้
แต่เฮาบ่จับหกนะวะ
ครับผม งวดนี้สองสามชนกัน พอ
สองสามชน
สองนี่เป็นเลขเลขดับพอแล้ว
ล่างๆแล้ว
ครับเลื่อนล่างแล้ว
คล้ายๆดับไปพุ่นละคันว่าดับก็ก็บ่ใช่แต่ว่ามันไปชน
ครับ บ่ บ่แห้งบ่คือสาม
ชนสูตรดับ
ครับผม
งานเมื่อกี้เก้านี่พ่อบ่อยากซื้อจักเม็ดพ่ออยากซื้อใส่เลยเพราะว่าเป็นหยังมันบามาสองงวดแต่ว่างวดนี้เก้านี่
ครับ
มันเด่นพอๆกันกับสามเด้อน้ำเชียเด้อ
โอ้จับคู่เลยเนาะพ่อเนาะสามเก่าเลยนี่เน้นๆเลยนี่
เพียงแต่ว่ามันบ่มันบ่ออกมาอ่าชนสูตรคือจังสาม
ครับ
แต่ว่ามันเด่นนี่เด่นเสมือนกับสามจังว่า
ครับผม
ถ้าถ้าสามกับเก้าออกมานำกันเนี่ยจังได๋เก้าก็หลุดมางวดนี้ให้เห็นได้ได้ได้
อืมครับถ้าว่ามาน้ำกันก็จะต้องติดมาครับ
แม่น
กลายเป็นตัวเด่นได้อครับผมเก่ากับสามพอนี่
เป็นได้เลยตัวเด่นได้เลยเก้าเอาบวกบวกเพิ่มไปลดเด่นสามกับเก้าไปลด
ครับ ครับ เด่นสาม
อ่าเพราะว่าเด่นมันเป็นเลขบ่ชนแต่ว่ามันอยู่ในสูตรนะ
ครับ
อ่า
กันไว้ในพอเนาะ
ตอนนี้มันเด่นสามแล้วตั้งตัวเก่าก็ยังมาเด่นอีกอยู่
ครับผมโอ้ครับเอาพ่อสำหรับแนวทางเลขของพ่อก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ครับ
แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ตามไม่พี่ให้น้องถ้าได้ฟังในคลิปรายละเอียดคักๆนี่พี่น้องจะเข้าใจเด้อครับผมเลขแนวทางของพ่อครับผมพ่อครับ
ครับ ครับ ครับผม
อ่าแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่ออาเซียนบันดุงเด้อครับผมที่ให้แนวทางมาคือเก่าครับผม
ครับ
ครับ
ครับครับโอ้ยจังไดก็ฝากขอโทษ
<laughs>
เอฟ ซี ขึ้นบ้านเที่ยแรกหลุดเลยหลุด
โอ้ยพ่อ
หลุด
มีทั้งสามตัวสองตัวครับผมเลขตั้งหลักพ่อ
อ่าเฮาจับบ่ถือเข้าไปเน้นศูนย์เกินไป
ครับ
แถวนี้บ่น่าจะหลุดดอก
ว่าเป็นหยังพ่อครับผมเอาไม่พ่อครับผม
นะ ครับ
สู่ต่อไป
ครับเอา
ครับ
ขอให้ เอฟ ซี เข้ามาเชียร์
ครับผม
นำเชียร์
ครับ
ทุกท่านโชคดีไปนำๆกันครับ
ครับพ่อ ครับมื้อนี้ก็ลูกก็รบกวนส่ำนี้เด้อพ่อครับ
ครับ ครับผม
สุขภาพแข็งกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยพ่อ
สาธุ
ครับ
พรนั่นก็กลับคืนไปสู่
สวัสดี
เอฟ ซี คือกันเด้อ
ครับพ่อครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องก็อยากให้พี่ให้น้องรับชมอ่ารับฟังรายละเอียดในเด้อครับผมพอเพิ่นกับถือว่าเป็นเซียนอยู่เด้อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของพอเซียนบ้านดุงครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอ็ดมินน้ำเชียกะอ่าขอให้พี่น้องสุโขสุขคนถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมโดยคาถาเงินบ่ขาดมือครับผมตั้งนะโมสามจบ เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้ถูกหวยแล้วเงินอ่าได้จับเงินหมื่นเงินแสนอ่าเด้อครับผมสำหรับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ